แอนโทเนียอิงฟ้าพีพีเจฟครองที่สุดสายบันเทิงแห่งปีแอนโทเนียอิงฟ้าพีพีเจฟครองที่สุดสายบันเทิงแห่งปีบน ไลน์ Today Poll of the Year สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นอีกปีที่วงการบันเทิงคึกคักไม่แพ้ปีไหน เกิดเป็นกระแสและคอนเทนต์ร้อนแรงทั้งในแวดวงข่าวบันเทิง โซเชียลไปจนถึง pop culture ล่าสุดทาง ไลน์ Today จัดทำ ไลน์ Today Poll of the Year สองพันยี่สิบสาม โพลแห่งปีที่รวมแง่มุมและประเด็นฮิต ให้เหล่ามหาชนออนไลน์ร่วมโหวตเมื่อวันที่ สี่ถึงยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาพบแอนโทเนียพีพีกฤษเจฟ ซาเตอร์ครองที่สุดสายบันเทิงแห่งปี ขณะที่อิงฟ้าวราหะยังคงสานต่อความปังต่อเนื่องบนโลกออนไลน์ไม่แผ่ว หนึ่ง แอนโทเนียชนะใจคนไทยสวมมงเบอร์หนึ่งข่าวบันเทิงแห่งปี เริ่มที่แอนโทเนียโพซิลผู้สร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยในช่วงปลายปีสามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับ หนึ่ง มิสยูนิเวิร์สชนะใจคนไทยได้รับการโหวตให้เป็นที่หนึ่งข่าวบันเทิงแห่งปีด้วยผลโหวต สี่สิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปาดมงทุกข่าวบันเทิงขาดลอยตามด้วยข่าวเปิดใจคุยกันของนนกุลแอปทักษะออน สิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และข่าวต้องเต ผู้กำกับหนังสัปเหร่อที่พาหนังไทยม้ามืดกวาดรายได้หลายร้อยล้าน ปลุกกระแสให้คนไทยกลับมาดูหนังไทยในปีที่ผ่านมา สิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ สอง พีพี บิวกิ้นตีคู่ศิลปินยอดนิยมแห่งปี พีพีกฤษครองใจแฟนคลับเหนียวแน่นคว้าอันดับหนึ่งศิลปินยอดนิยมแห่งปีด้วยผลโหวต สามสิบเก้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดติด ด้วยบิวกิ้นพุทธิพงษ์ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และวง บัส Because of You I Shine บอยแบนด์สุดปังจากรายการ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า Survival ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ผ่านมา พีพีก็เคยได้รับการโหวตให้เป็นศิลปินยอดนิยมประจำเดือนกุมภาพันธ์กับผลงานเพลงลังเล ด้วยคะแนนขาดลอยเกินครึ่ง ห้าสิบสี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม เจฟซาเตอร์ ศิลปิน พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น อี อาร์ แห่งปีครองโหวตเกือบครึ่ง เจฟซาเตอร์นักร้องหนุ่มสุดฮอตที่เคยมาเล่าเรื่องราวและเช็คอินในรายการ พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น อี อาร์ บน ไลน์ Today ติดอันดับหนึ่งศิลปินสุดเลิฟที่ชาวด้อมเทคคะแนนโหวตให้มากที่สุด สี่สิบสองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นไลแคน แอล วาย เค เอ็น วงบอยแบนด์ทีป๊อปหน้าใหม่มาแรง สิบสี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ และตามมาติดติดกับอีกหนึ่งวงบอยแบนด์ไทยสุดฮอต Proxie พี อาร์ โอ เอ็กซ์ ไอ อี เจ้าของเพลงฮิต คนไม่คุย สิบสามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ อิงฟ้าวราหะคว้า แฮชแท็กแห่งปี แบบขาดลอย นอกจากคอมมูนิตี้นางงามที่เติบโตไม่มีแผ่วในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้ยังพบว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิงฟ้ามหาชน ของด้อมอิงฟ้าวราหะยังเป็นถูกโหวตให้เป็นแฮชแท็กแห่งปีด้วยคะแนนนำโด่งถึง สี่สิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากแรงเชียร์และแรงสนับสนุนที่เหนียวแน่นตามมาด้วยอันดับสองอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายกคนที่ สามสิบ ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จากสถานการณ์เลือกตั้งปี หกหก ที่คึกคักนานหลายเดือนตามมาอันดับสามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกตั้ง หกสิบหก ที่ แปดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์